พี่หลวงจง
โอ้ ว่าพรือน้อง
แกงอะไรจ้า
พี่หลวงแกงส้มปลา อ้าย พี่หลวงย่องเลยนี่ ของมันสีดำ อ้าย มาเลยน้อง กินข้าวกับพี่หลวงนะ
ตามบายเลยพี่หลวง
พี่หลวงเอาก่อนแล้วนะ
ค่ะ
ครับ หวัดดีครับพี่น้องเอฟซีครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงหวาพี่น้องเออ นี่พี่หลวงจงกินข้าววันนี้นะครับ หวันเย็นแล้วพี่น้อง หัวเช้าหวันเที่ยงพี่หลวงไม่กินทีครับวันนี้ ของยุ่งๆ อยู่ครับ ก็พี่หลวงว่างอีทำกับข้าวเสร็จพี่น้องเออ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ ก็มาแลกับข้าวของพี่หลวงจงครับพี่น้องวันนี้ <laughs> วันนี้พี่หลวงจงแกงส้มปลาช่อนพี่น้องเออ แล้วก็ใส่กุ้งกันครับ ปลาช่อนนี่กุ้งนี่อันพี่น้องเออ พี่หลวงจงตั้งบอกครับได้มา ปลาช่อนนั้นพี่หลวงจงตงเบ็ดมาครับ แล้วก็กุ้งพี่น้องเออ พี่หลวงจงตั้งบอกมาได้ครับ แลตะครับ พี่หลวงแกงกับเม็ดในหนุนพี่น้องเออ หน่อไม้ดองกันครับ แลตะ แล้วก็พี่หลวงจงผัดหมึกผัดหวานครับพี่น้อง ผัดน้ำดำมันครับ ชัดเจนเลยพี่น้องเออ น้ำชุบของพี่หลวงครับพี่น้อง พี่หลวงทำแดงแปลบเลยครับ แต่ว่าใส่ส้มนาวสักนิดก่อนครับ ให้พอออกเปรี้ยวๆ สักนิดพี่น้อง ไม่ต้องมากครับ เท่านี้พอ แลตะครับพี่น้องอัน อ้าย ก็มาแลผักหน่อของพี่หลวงครับ วันนี้พี่หลวงจงได้ยอดเล็บครุฑมาพี่น้องเออ แล้วก็สะระแหน่กับผักกาดนกเขาพี่น้อง ลูกเขือร่ายกับลูกเนียงสามานพี่น้อง แล้วก็ลูกโป่กลางคลองกับยอดจิกพี่น้องเออ แลตะครับ ลูกโดดครับ <laughs> ลูกโดดสดๆ แล้วก็ข่าอ่อนครับพี่น้อง หน่อได้เพครับพี่น้องเออ ไม่มีอะไรครับ ก็ไม่ต้องพูดไรมากพี่น้อง มาตะครับ กินข้าวกับพี่หลวงหวาครับ เดี๋ยวพี่หลวงจงตักแกงก่อนครับ เอาหัวมันเด้พี่หลวง เลยพี่น้อง ตักสักนิดครับ แกงใส่เม็ดในหนุนพี่น้อง นานๆ ทีครับ เม็ดในหนุนกับเวลาหนุนสุกครับ พี่หลวงจงปอกเก็บไว้ครับ แลตะครับพี่น้อง ยวบ ยวบ พี่น้อง ลองแลหมึกทีครับพี่น้อง แลตะครับ ได้แรงพี่น้อง แลตะครับพี่น้อง น้ำจุ๊บครับ เลยตาพี่น้อง ใช้มือนะครับพี่น้อง โทษทีนะ กินแต่ส่วนครับ ลูกโป่พี่น้อง ยอดจิกข้างคลองครับพี่น้อง เลยตาครับ เลยตาครับ สะระแหน่ครับพี่น้อง ผักกาดนกเขาครับ ผักกาดนกเขานี่ก็เป็นผักกาดไร่พี่น้องเอ้ย อยู่ในไร่ครับ หัวปลาครับพี่น้อง เลยตาพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับ พี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามพี่หลวงจงทีนะครับ พี่หลวงจงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง เลยพี่น้อง ปลาหมึกพี่น้อง ยอดจิกครับพี่น้อง ลองแลปลาช่อนนี่ดิพี่น้อง แลพี่น้อง ใจแรงออกไป แลพี่น้อง รู้เรื่องแซลมอนครับ กินน้ำอิดพี่น้อง อ้าย สะใจพี่น้องเอ้ย แกงคั่วครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ